สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เราจะมาทำกระทง จากใบกวนอิมลายนะคะ ลายเขาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ สำหรับใบกวนอิมลายนะคะ ลายของเขาก็จะมีความคล้ายคลึงกับใบเตยลายนะคะ แต่ข้อดีของใบกวนอิมลายเนี่ย เขาจะอ่อนแล้วก็ใบเขาก็จะได้ขนาดพอดีนะคะ แล้วก็จะทำง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกลีบกระทงกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ เอาใบกวนอิมลายนะคะมาโค้งงอเอาปลายเข้าหากันนะคะ เนี่ยเราก็จะได้กลีบลักษณะแบบนี้ค่ะ เอามาซ้อนกันให้ครบทั้งหมด 3 ใบนะคะ ไล่ระดับกันให้สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ แล้วก็ตัดปลายเขาทิ้งนะคะ เราก็จะได้กลีบกระทงแล้วค่ะ ซ้อนกันประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ตกแต่งอะไรใบเขาเลยนะคะ ใบเขาจะมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็นำปลายโค้งเข้าหากันนะคะ แล้วก็มาซ้อนกันให้ได้ระยะที่สวยงามนะคะ จากนั้นเราก็ ตกแต่งเขาให้ดูได้รูปได้ทรงนะคะ แล้วเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ ตัดส่วนเกินออกนะคะ เราก็จะกลีบกระทงแล้วค่ะ สำหรับฐานกระทงนะคะ ก็กว้าง 5 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำกลีบกระทงกันเลยค่ะ เราก็นำกลีบที่เราเย็บไว้นะคะ มาเรียงตามฐานกระทงแบบง่ายๆเลยค่ะ เรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับกลีบชั้นที่2นะคะเราก็วางซ้อนกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ชั้นที่2นี้เราก็ไม่ต้องรอวางสับหว่างแล้วนะคะ เราก็เรียงไปเรื่อยๆให้มันเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีความเป็นกลีบกระทงที่ สวยตามธรรมชาติของเขานะคะ จากนั้นเราก็นำธูปนำเทียนมาปักไว้เลยนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งดอกไม้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ใช้เป็นดอกดาวเรืองนะคะ วางดอกดาวเรืองให้เต็มตรงกลางเลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระทงของเรานะคะแป้งก็จะใช้ดอกโป๊ยเซียนสีแดงนะคะ ตกแต่งอีกนิดหน่อยค่ะ จะทำให้กระทงของเราก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงจาก ใบกวนอิมลายนะคะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ